ค่ะมาถึงการแสดงชุดที่ 3 ของเรานะคะ การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ค่ะ ชุดบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ มีผู้แสดงทั้งสิ้นนะคะ 10 คนด้วยกันค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงบ้านเกิดเมืองนอนนี้นะคะกองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการกองเรือยุทธการเหล่าทหารราชนาวีผู้รักชาติและแผ่นดินนะคะก็ได้ขับร้องประกอบการบรรเลงเพลงนี้ขึ้นอย่างไพเราะและมีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะต่อประชาชนชาวไทยนะคะคุณครูผู้สอนนาฏศิลป์ของโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญค่ะจึงได้นำบทเพลงนี้นะคะมาประดิษฐ์ท่ารำนาฏศิลป์สร้างสรรค์อีกแล้วค่ะในลักษณะท่ารำนะคะที่คึกคักฮึกเหิมเข้มแข็งนะคะเหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะแล้วก็สื่อความหมายให้เยาวชนคนไทยทุกคนนะคะรักชาติรักบ้านเกิดเมืองนอนมีจิตสำนึกที่ดีมีความรักชาติศาสนาและมหากษัตริย์ค่ะเราทุกคนนะคะอยู่ได้กันทุกวันนี้นะคะก็เพราะเรามีพระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมนะคะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะมีบรรพบุรุษของเราที่เสียสละเพื่อคนรุ่นหลังนะคะได้มีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะครูดาว ถึงแม้ว่าโลกเรานะคะจะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เราเนี่ยไม่ควรที่จะเปลี่ยนวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคำนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะคะ เยาวชนไทยควรได้เรียนรู้ว่าเรามาจากรากเหง้าใดค่ะ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ ก็จะ นักเรียนนะคะก็พร้อมอยู่ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมที่จะทำการแสดงนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดที่3ค่ะ ชุดบ้านเกิดเมืองนอนค่ะขอเรียนเชิญทุกคน ชมการแสดงค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองเพราะอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยพวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเข้าเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสร้างเส้น แม้กระนั้นยังรวมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ใจดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคงเชิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงสะสมชาติไทย รักษาไว้มันคงชาติธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มา
เป็นยังไงบ้างคะกับการแสดงชุดนี้ผู้คนรู้สึกฮึกเหิมกันบ้างไหมคะเนี่ย
ค่ะ รู้สึกฮึกเหิมมากแล้วก็ทำให้รู้สึกรักชาติขึ้นมานะคะ